โอเคมาถึงตัว paper กันนะครับก็ วันนี้เริ่มที่ ICHI นะครับ ICHI เราก็มองเป็นกำไรสุทธิเป็นการคาดการณ์กำไรสุทธิในไตรมาส 4 นะครับก็มองที่ 298 ล้าน อันนี้ก็บวก year on year ค่อนข้างเยอะนะครับ 55% แต่ว่าก็จะลบ 9% Q on Q นะครับปกติพวกเครื่องดื่มเนี่ยกลุ่มเครื่องดื่มนี่จะดีในช่วงของหน้าร้อนนะครับ ไตรมาส 4 ก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวฝนตกเย็นๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าเป็น seasonal ที่อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับแต่ภาพรวมก็ถือว่าเขาเนี่ย ก็เรียกว่าลดลงน้อยกว่าที่เคยคาดการไว้นะครับก็ภาพรวมก็ยังดูดีอยู่นะครับ Margin ก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่ามีการใช้กำลังการผลิตที่มากขึ้นนะครับที่ 72% เทียบกับปีที่แล้วก็อยู่ที่ 63% แต่พอมาเทียบกับไตรมาส 3 เนี่ยก็ต้องอย่างที่บอกก็คือเป็น low season เนี่ยก็ทำให้กำลังการผลิตอาจจะใช้น้อยลงนะครับก็ปีนี้ทั้งปีปี 2023 ทั้งปีเนี่ยก็คาดกำไรสุทธิที่ 1.1 พันล้านก็ถือเป็นการบวกก้าวกระโดดเลยบวก 73% year on year นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหุ้นที่ยังดูดีอยู่นะครับแล้วก็แนวโน้มกำไรในไตรมาสที่ 1 ปีนี้ก็มองแล้วโตทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับภาพรวมก็ถือว่าเป็นตัวที่ยังเป็นดูดีอยู่นะครับก็ยังแนะนำซื้อนะครับเป้าหมายอยู่ที่ 22 บาทนะครับ อีกตัวปูนใหญ่นะครับ SCC เมื่อวานประกาศงบออกมาขาดทุนนะครับ 1.1 พันล้าน อันนี้ก็เรียกว่าลดลงจากกำไร 2.4 พันล้านใน quarter 3นะครับ ตามคาดก็คือมีการบันทึก ตัวขาดทุนจากโรงปูนที่เมียนมานะครับประมาณ 1.6 พันล้าน แล้วก็มีตัวเลขของการปรับสินค้าคงคลังใน inventory loss เนี่ยลบมาอีก 492 สองอันนี้ก็รวมกันประมาณ 2,000 กว่าละ ก็ทำให้ภาพรวมของธุรกิจจริงๆเนี่ยกำไรถ้าไม่รวมรายการพิเศษจะกำไรประมาณพันล้านนะครับ แต่ก็ <coughs> เป็นการลดลงค่อนข้างเยอะเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราก็มองกันมาอยู่แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งเคมีกลุ่มเคมีของเขาหรือว่าธุรกิจปูนนะครับ ก็ดูยังเป็นแนวโน้มในเชิง negative อยู่ละกันก็ภาพที่ยังไม่ค่อยดีนะครับ EBITDA ต่างๆ ก็ลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ quarter 1ปีนี้เนี่ยเชื่อว่าจะดีขึ้นนะครับ เพราะภาพรวมนะอย่างแรกที่สำคัญที่สุดเลยคือไม่มีรายการพิเศษก็ทำให้กำไรเนี่ยแน่นอนต้องเป็นบวกอยู่แล้วล่ะ แต่ว่า ธุรกิจอื่นๆเนี่ยต้องยอมรับว่ามันก็อาจจะไม่ได้เติบโตแบบก้าวกระโดดขนาดนั้น แต่ก็ยังประคองตัวไปได้นะครับ แล้วก็ คาดหวังก็คือในช่วง ไตรมาส 2 ไปเนี่ย งบประมาณของรัฐบาลออกมา ถ้าเริ่มใช้ได้ในไตรมาส 2 เนี่ยการก่อสร้างอะไรต่างๆ ก็อาจจะเพิ่มขึ้น ก็ทำให้วัสดุก่อสร้างปูนซีเมนต์อาจจะดีขึ้นนะครับสำหรับ domestic ภาพรวมตอนนี้เราก็เลยยังค่อนข้างเฉยๆกับมันนะครับ ก็เป็นแนะนำถือนะครับ ก็ปรับลงนิดหน่อยนะครับ ราคาเป้าหมายตอนนี้อยู่ที่ 302 ล้านเอ้ย302 บาทนะครับสำหรับปูนใหญ่นะครับ AOT นะครับเมื่อกี้ก็เกริ่นไปบ้างแล้วนะครับแต่ว่าภาพของไตรมาส 1 ของเขาAOT จะปิดงบกันยานะครับดังนั้นงบที่จะประกาศเนี่ยจะเป็นไตรมาส 1 นะครับก็กำไรที่ 5.2 พันล้านก็บวก 50% Q on Q นะครับนี่ก็ถือว่าภาพจริงๆเนี่ย แล้วก็เติบโตเยอะมากใน year on year อันนี้ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรที่พิเศษมากเพราะว่ามันก็เป็นการเติบโตตามสภาวะที่ฟื้นตัวอย่างที่เคยคุยมาตลอดว่าปี 23 จะเป็นปีที่เริ่มฟื้นตัวชัดเจนแล้วปี 24 เนี่ยเราจะเห็นกำไรของ AOT เนี่ยก้าวกระโดดได้เลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันเหมือน fixed cost ทุกอย่างจบแบบถูกครอบคลุมไปหมดแล้วตอนนี้ที่นักท่องเที่ยวที่กลับเข้ามาการบินที่เพิ่มขึ้นอะไรพวกนี้มันก็เป็นรายได้ที่เข้ามาให้ AOT เต็มเม็ดเต็มหน่วยเป็นกำไรลงมาเลยนะครับแต่ว่าเราก็ยังต้องยอมรับว่ามีความกังวลเรื่องของ นักท่องเที่ยวที่อาจจะกลับมายังไม่ มากแบบเรียกว่าไม่ได้ฟื้นตัวอย่างที่คาดหรือเปล่าเพราะว่าจีนเองตอนนี้ก็ยังใช้คำว่า 50-50 ตอนนี้เราก็คาดหวังกับจีนเยอะนะครับแต่ว่าด้วยมาตรการที่กระตุ้นออกมาเนี่ยก็หวังว่าจะช่วยทำให้นักท่องเที่ยวของเขาเนี่ยออกมานอกประเทศมากขึ้นเศรษฐกิจเขาดีขึ้นทุกอย่างก็การใช้จ่ายอะไรน่าจะดีขึ้นนี่ก็เป็นความคาดหวังที่อาจจะต้องรอดูความชัดเจนเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับแล้วก็มีเรื่องของค่าเสื่อมเพราะว่ามีการเปิดรันเวย์ใหม่มีการเปิด terminal ใหม่อะไรเนี่ยค่าเสื่อมอะไรก็เข้ามาอันนี้ก็เลยอาจจะเป็นลักษณะของ ถ่วงนิดนึงให้กับกำไรของ AOT นะครับไม่ได้ดีอย่างที่คาดกันเมื่อก่อนนะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยมันก็อาจจะพอมีdownside นิดหน่อยแล้วก็การเติบโตทุกอย่างมัน in price ไปหมดแล้วเราก็ใส่ไปหมดแล้วเนี่ยเราก็ได้ target price ที่เหมือนเดิมก็คือ67 บาทนะเราก็ยังแนะนำแค่ถือนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ย upside ยังดูไม่ค่อยดีแล้วก็กังวลกันก็อนาคตก็คือเรื่อง overhang เราเคยคุยไปแล้วว่า AOT อาจจะต้องลงทุนเป็นแสนล้านในการที่จะสร้างพวก
ครับ
terminal ใหม่หรือว่าพวกส่วนต่อขยายใหม่ๆเนี่ยอันนี้ก็ มาดูกันว่าเขาต้องใช้เงินเมื่อไหร่อะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็น overhang ที่เราอาจจะดู เรียกว่ากดดันเรียกว่าใช้คำว่ากดดันกำไรของเขาแล้วกันก็ยังเลยมองเป็น neutral นะครับก็เป็นแนะนำแค่ถือนะครับ อีกตัวนะครับเป็น TASCO นะฮะ TASCO เนี่ยก็เราคาดนะครับกำไรสุทธิในไตรมาส 4 เนี่ยอยู่ที่ 218 ล้าน อันนี้ก็ลดลงเยอะ year on year นะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยปี 23 เนี่ยเป็นปีที่ ไม่มีโครงการรัฐนะครับเพราะว่างบประมาณไม่ออกเนี่ยก็อย่างที่เรียนว่าพอไม่มีเนี่ยพวกโครงการใหม่ๆเลยมันไม่เกิดเนี่ย TASCO ซึ่งทำพวกยางมะตอยเนี่ยพอไม่มีโครงการใหม่ๆก็ทำให้รายได้ก็หายไปเยอะก็เป็นเน้นส่งออกแทนนะครับ งั้นส่งออกยังดีอยู่แต่ว่ามันก็ชดเชยในประเทศไม่ได้เพราะว่า margin ที่ในประเทศเนี่ยจะได้มากกว่านะครับแล้วก็ประเด็นที่ทุกคนจับตามองก็คือเรื่องการซื้อน้ำมันจากเวเนเนี่ย ตอนที่ประกาศว่า US ยกเลิก sanction ไปเนี่ยทุกคนก็ตื่นเต้นละว่า TASCO น่าจะได้ประโยชน์เต็มๆ
ครับ อืม
ปรากฏถึงวันนี้ยังไม่ได้น้ำมันเลยนะครับก็เหมือนกับการเจรจาซื้ออะไรเงี้ยมันล่าช้ามากรวมถึงพอ US lift ปุ๊บเนี่ยใครที่ พอจะได้อะไรเงี้ยทุกคนก็แย่งกันเข้าไปซื้อเพราะว่า
ครับ
น้ำมันเวเนอย่างที่ทราบก็คือเป็นน้ำมันที่เป็นเกรด
หนักที่สุดในโลกแล้ว
ใช่แต่ว่าทำยางมะตอยได้ yield ที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าทุกคนก็แย่งกันซื้ออย่างเงี้ยการเจรจาก็เลยไม่ง่ายนะครับถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้เลยแล้วก็มีโอกาสถ้าได้จริงๆก็จะเป็นช่วงท้ายของการยกเลิก sanction ละเพราะ sanction จะหมดก็คือเมษายนนี้
อืม
นะครับแล้วถ้าได้แค่ล็อตเดียวหรือว่าเฉพาะช่วงท้ายๆไปช่วงแบบใกล้ๆหมด sanction เนี่ยก็ทำให้ เรียกว่าจำนวนที่ได้มามันอาจจะไม่เยอะอะไรเงี้ยก็ทำให้
ครับ
benefit ที่ได้ที่เคยคาดกันว่าจะได้เยอะๆ
อืม
ก็หายไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยเป็นประเด็นหนึ่ง
นี่เราก็ไม่ได้ใส่ประมาณการว่าไปหวังน้ำมันจากเวเนแล้วเราจะไปหวังน้ำมันจากแหล่งเดิมก็
ใช่ ใช่
ตอนนี้รู้สึกโคลัมเบียนะครับพี่มด
ใช่เป็นโคลัมเบียซึ่งโคลัมเบียก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเรื่องว่าการส่งมอบล่าช้าเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้ภาพรวมของ TASCO ในช่วงโดยเฉพาะครึ่งปีแรกปีนี้นี่อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ไปลุ้นกันก็คือ <coughs> TASCO เนี่ยก็ต้องพึ่งพางบรัฐแหละอันนี้ต้องยอมรับตรงๆแล้วก็ถ้าตามไทม์ไลน์เนี่ยงบประมาณของรัฐเนี่ยน่าจะได้ประมาณสักเมษาเบิกจ่ายสักประมาณพฤษภามิถุนาอะไรเริ่มมีโครงการอะไรใหม่ๆก็จะเป็นครึ่งปีหลัง เป็นต้นไปเนี่ยจะชัดเจนมากว่าน่าจะได้ประโยชน์ตรงนี้กำไรเขาก็คงจะเริ่มกลับเข้ามาได้ดีขึ้นนะครับในช่วงครึ่งปีหลังงั้นภาพรวมทุกอย่างมันก็เลยดูแบบอาจจะดูแย่ลงไปนิดนึงนะครับเราก็เลยมีการปรับประมาณการของเราลงประมาณ
อืม
22% สำหรับปีนี้นะครับแล้วก็ 6% ปีหน้านะครับก็คาดหวังว่าทุกอย่างมันน่าจะกลับมาดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง จาก valuation เนี่ยเราก็ยังแนะนำเป็นซื้อนะครับแต่ว่าปรับเป้าหมายราคาลงเหลือ 19.4 บาทนะครับจากเดิม 25 ก็ประเด็นหลักๆก็คือเรื่องของโครงการรัฐที่ delay ไปนี่แหละก็ทำให้ดูในประเทศดูแย่ลงนะครับ
ครับ ก็อันนี้ก็คิดว่ามีประเด็นที่ต้องติดตามแล้วกันเป็น Key Event ที่อาจจะเป็น
ใช่
Upside นะครับเพราะว่าตอนนี้เราปรับประมาณการว่าซื้อน้ำมันไม่ได้
ครับใช่
แต่สมมุติเดี๋ยวเดือนเมษายนสมมุติหมดเวลาที่เขา sanction ชั่วคราวแล้วเดี๋ยวดูว่าเขาจะมีการต่อไปอีกหรือเปล่านะครับแล้วก็จะมีการซื้อได้
อืม อันนี้ก็ลุ้นกันว่าใช่ว่าจะถ้าต่อกันได้ก็อาจจะมีเวลาเพิ่มที่จะให้มีโอกาสซื้อน้ำมันจากเวเนแล้วก็ทำให้ภาพรวมของ yield ดีขึ้น margin อะไรต่างๆก็จะดีขึ้นตามไปด้วย
ครับหรือว่าถ้าดีกว่านั้นสมมุติมีการ lift sanction ออกเลยนะครับอันนี้ก็จะสะดวกในการซื้อแล้วแล้วก็แต่เวเนเนี่ยจริงๆก็ยังแอบลุ้นยากนะครับเพราะว่าคือด้วยความที่เขามีปัญหาภายในค่อนข้างเยอะนะครับผมเขาขาดทั้งแรงงานนะครับเงินเฟ้อก็เยอะทีเนี้ยคือ
อืม
ต่อให้อยากจะผลิตเนี่ยเขาก็ไม่สามารถ ramp up ขึ้นมาได้ทันนะครับมันก็เลยไม่เพียงพอแบบนี้คนก็เลยไปแย่งกันซื้อเพราะฉะนั้นก็เลยเราก็เลยปรับเอาออกมาก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีอัปเดตอะไรดีขึ้นเดี๋ยวคงมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งในรายการนะครับ
อืม ครับ อืม โอเค paper คงหมดแล้ว แล้วก็พอดีวันนี้พี่วิวัฒน์ก็ติดภารกิจนะครับ ก็ไม่ได้เข้ามาในรายการ ก็จะฝากหุ้นไว้นะครับ สำหรับตัวหุ้นเด่นเทคนิคพอดีในนี้ยังทำไม่ทัน ก็ฝากไว้มาก็จะเป็น2ตัวนะครับ ก็เป็น GPSC กับ WPH นะครับที่พี่วัดฝากไว้ 2 ตัวนะครับแล้วก็สำหรับหุ้นพื้นฐานวันนี้เนี่ยเราก็อยากเชียร์ก็คือปตท.สผ.นะครับด้วยน้ำมันมันขึ้นมา 75 ละเป็นเลเวลที่ไม่ได้เห็นมาสักพักละนะครับก็ถือว่าขึ้นมาต่อเนื่องก็เชียร์เป็นตัวปตท.สผ.แล้วก็อีกตัวเป็น
อืม
ICHI นะครับอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ว่างบก็ดูยังค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ปีนี้ก็ยังน่าจะยังเติบโตต่อด้วยก็เป็น 2 ตัวที่ให้สำหรับพื้นฐานนะครับ PTTEP กับ ICHI
ครับ
พี่วัดก็คือ GPSC กับ WPH นะครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวมีคำถามในช่องแชตนะครับคุณเควินนะครับถามว่าตัวโฆษณา Out of Home Media เนี่ยจะโดน disrupt ด้วยไหมนะครับ
จริงๆก่อนหน้านี้โดนไปพักหนึ่งละเพราะว่าถ้าจำได้เนี่ย มีการเปลี่ยนพวกป้ายโฆษณาเนี่ยเป็นดิจิทัลกันค่อนข้างเยอะก่อนหน้านี้คือเหมือนกับมันป้ายบิลบอร์ดจะเป็นป้ายนิ่งๆไม่ได้แบบมีความเคลื่อนไหว
อืม เหมือนเอาผ้าไวนิลมาขึงเลย
ใช่แล้วก็อย่างถ้าตามเสา BTS หรือตาม
ครับ
ที่เป็นแบบ ส่วนใหญ่มันจะเป็น static ก็คือเป็นภาพนิ่งๆหลังๆก็พวกที่จอเล็กแบบไม่ใช่บิลบอร์ดใหญ่ๆเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนเป็นดิจิทัลกันหมดแล้วอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งซึ่งเรียกว่าเขาปรับตัวไปบ้างแล้วนะครับอันนี้ก็น่าจะไม่ได้ถูก
อืม
disrupt แบบทีวีแบบนี้น่าจะค่อนข้างยากแล้วด้วยไซส์ด้วยอะไรต่างๆก่อนหน้านี้มีคนเคยบอกว่าบิลบอร์ดเนี่ยจะตายหายไปเลยด้วยซ้ำแต่สุดท้ายเนี่ยเท่าที่ดูช่วงหลังๆมันเหมือนเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า
อืม
หนึ่งค่าใช้จ่ายอาจจะไม่ได้สูงถ้าเทียบกับพวกดิจิทัลต่างๆแล้วก็รวมถึงความใหญ่ของมันเนี่ยยังไม่มีอะไรทดแทนได้นะครับอันนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่เชื่อว่ายังไม่ได้เป็นจุดที่ถึงขนาด
อืม
disrupt ว่า แย่ไปขนาดเหมือนทีวีโดนอะไรอย่างเงี้ย
คือตราบใดที่เรายังออกไปใช้จ่ายใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกมันก็น่าจะยังอยู่ได้นะพี่มนต์
ใช่ ใช่ เพียงแต่ว่ามันก็จะมีเปลี่ยนที่ช่วงที่ผ่านมาก็คือเปลี่ยนจากภาพนิ่งมาเป็นจอดิจิทัลที่ปรับเปลี่ยนได้มันก็จะกลายเป็นถ้าเราไปดูตามเสา BTS อะไรอย่างเงี้ยจะเริ่มเห็น ภาพที่เป็น เหมือนจอทีวีแหละเอาง่ายๆแล้วก็เปลี่ยนภาพไปเรื่อยๆมันก็ทำให้ ความน่าสนใจหรือว่ามันมีแสงสีอะไรที่ดึงดูดได้มากกว่าอันนี้ก็เป็นการปรับเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็อย่าง Plan B อะไรพวกนี้เขาก็ปรับส่วนใหญ่ก็จะเป็นจอดิจิทัลกันหมดแล้วนะครับ
ครับเราจะชอบ Plan B มากกว่าใช่ไหมครับพี่มนต์
ใช่ครับชอบ Plan B มากกว่า VGI มันโดน
อา
โดนตัวลูกๆดึงอยู่ใช่พวก
อ๋อมีถือลูก
Kerry พวก Rapid อะไรเงี้ยที่ยังขาดทุนก็ drag VGI อยู่นิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึง Plan B ก็เป็นเรียกว่า เขาก็เป็น number one ละแล้วก็ภาพรวมก็ยังเติบโตได้ดีอยู่นะครับแล้วก็เริ่มไปสู่พวกสปอร์ตด้วยกีฬาต่างๆพวกไปแบบเป็น
อืม
เรียกว่าไปเหมากีฬามาเนี่ยก็ทำให้เขาก็มีรายได้ในส่วนหนึ่งเพิ่มเติมขึ้นมาเหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็เลยเป็นจุดที่เราชอบนะครับ
ครับก็วันนี้รายการอาจจะจบเร็วนิดหนึ่งนะครับพี่วัดไม่อยู่
ครับ ได้โอเคก็ ครบถ้วนประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ 8:15 ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของ TISCO Securities วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ